ว้าว ตอนนี้ของเล่นเต็มไปหมดเลย มีตัวอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ เจ้าตัวแรกนะครับก็คือเจ้า robot dinosaur ก็คือเป็นเจ้าไดโนเสาร์หุ่นยนต์นั่นเองนี่เฮ้ยแต่เรามีสองสีนะครับ นี่เรามีสีเขียวด้วย สีเขียวและสีน้ำตาลนี่จะวิ่งคู่กันมาลักษณะแบบนี้เลยโอ้โหแต่มันจะวิ่งช้าๆหน่อยนะ โอเค เจ้าหมดหน้าที่แล้วหมดหน้าที่การโชว์ เจ้าไปยืนอยู่ตรงนี้ ต่อไปมาดูอะไรดี เจ้าไทรเซราทอปนะครับ เป็นไดโนเสาร์ กินพืชนะครับ นี่เรามีสองตัว ว้าว ดูสิเจ้านี้เป็นเจ้าตัวสีน้ำตาล สวยมากเลยนะครับ แต่รู้สึกว่ามันจะพังหรือเปล่าตอนนี้ พังแล้วนะครับ เจ้าตัวนี้ ต่อไปนะครับ เรามาให้ดูเจ้าช้าง elephant ว้าว สีสวยมากเลย เป็นไงครับ ว้าว ว้าว ดูสิครับ เจ้าตัวนี้ มาแล้วครับ นี่ ว้าว ว้าว มัน สวยมากๆเลย มันวิ่งแข่งกัน ดูสิครับเพื่อนๆ มันวิ่งอยู่ในราง แต่เราเอามาให้มันวิ่งข้างนอกดีกว่า ว้าว มันวิ่งบนทรายได้ด้วยอะดูสิ โอ้โห เฮ้ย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 นี่ ว้าว ช้างวัยรุ่น Orange elephant ไปไปไปโหมันวิ่งเร็วมากเลย ว้าว ดูสิ ต่อไปเราจะเปลี่ยนตัวบ้าง เป็นอะไรดี นี่ horse โอ้ มันขายาวมากๆเลยนะครับ ดูนะครับ นี่ มีไฟที่ตาด้วย เป็นไงครับ อ้าวไปไปไปหมดหน้าที่แล้วอ่ะต่อไปโชว์อีกหนึ่งตัวเป็นเจ้าอะไรดีกอริลลาหรือเจ้า king kong นั่นเอง อันนี้เป็นเจ้า king kong ตัวเมียนะครับ มีตาสีเขียว โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ bye bye ฝากกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ bye bye